พวกอาเจ๊อาเฮียต่างๆที่เมื่อกี้พูดไปอ่ะที่มีลอตเตอรี่เยอะ
ครับ
มันมีจริงใช่ไหม
ผมถามตรงๆว่าลอตเตอรี่แพงใครได้ประโยชน์มากที่สุดผมบอกแล้วผมเอากำไร5บาทผมจะไปกว้านซื้อทำไมสมมุติว่าลอตเตอรี่90บาทจะซื้อล้านใบผมต้องใช้ทุน90ล้านนะในขณะเดียวกันถ้าลอตเตอรี่70บาทผมจะได้ทุน70ล้านแต่กำไรเท่ากันอ่ะผมจะไปโก่งราคาลอตเตอรี่ทำไมลอตเตอรี่มี100ล้านใบงวดที่แล้วผมมี3ล้านใบ 3% จะทำให้ราคาตลาด 97% ขึ้นได้เชียวหรือแล้วเราเป็นคนซื้อคนรองสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายคือลูกค้าเราไปกำหนดราคาขายได้ไหมอ่ะเราบอกว่าผมขอซื้อ75ได้ไหมเขาไม่ขายเขาจะขาย90ถามป้าบอกป้าขายผมหน่อย87บาทได้ไหมป้าบอกป้าขาดทุนเดี๋ยวป้ารับมา 70.40 ป้าขาดทุนตรงไหน
เบื้องต้นยืนยันไหมคะว่ามีการขายเกินราคาจริงตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งแล้วมีอะไรอยากจะชี้แจงอะคะ
ก็เจ้าหน้าที่เขาก็มีหลักฐานนะครับจากที่เขาซื้อเข้ามาแล้วก็มีหลักฐานว่าเราจำหน่ายเกินราคาตรงนี้ก็ว่ากันไปตามกฎหมายเรารับมาแพงครับตั้งแต่เป็นกองสลากพลัสมาเราไม่เคยได้ลอตเตอรี่ต่ำกว่า90บาทเลยส่งออกมาก็90แล้วครับก็รูปแบบของเราก็คือจะมีผู้ค้าลอตเตอรี่เอาเข้ามาส่งเราพอส่งเรียบร้อยเราก็สแกนจัดเก็บเข้าระบบแล้วก็เปิดจำหน่ายให้ลูกค้าทั่วไปโดยเรายึดหลักการว่าเราจะจำหน่ายลอตเตอรี่ให้ถูกราคาถูกที่สุดในตลาดเอาเป็นว่าเนี่ยอย่างราคาตลาดอย่างเงี้ยอย่างลอตเตอรี่ชุด20ใบเนี่ยฮะ 29,900 บาทของผมชุด20ใบไม่ถึง 2,000 บาทครับชุดใหญ่ชุดเล็กแค่ไหนเราก็ขายเท่าเดิมที่หลายๆฝ่ายบอกว่าเราเป็นคนทำให้ลอตเตอรี่ราคาแพงผมขอชี้แจงตรงนี้เลยว่าไม่จริงลอตเตอรี่ราคาแพงมาจากหลายสาเหตุสาเหตุแรกก็คือการรวมชุดลอตเตอรี่เนี่ยถ้าสมมุติว่าใบเดียวเนี่ยราคาส่งนะงวดนี้จะอยู่ที่90บาทแต่ถ้าเป็นชุด2ใบเนี่ย92ชุด3ใบ94ชุด5ใบนี่ใบละ110คนหนึ่งจะได้5เล่มใช่ไหมฮะเขาจะมีห้องรวมชุดในประเทศไทยจะมีอยู่2ห้องคนที่มีโควต้า5เล่มเนี่ยจะส่งลอตเตอรี่เข้าไปได้เลยพอได้ชุดใหญ่ออกมาก็เอามาอัพราคาห้องรวมชุดจะเป็นต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้ลอตเตอรี่แพงเนื่องจากว่าคนจะยอมจ่ายซื้อลอตเตอรี่แพงวันแรกเปิดมาที่97นะฮะพอรวมชุดแล้วมันได้120ไงเขาก็เลยยอมรวมชุดกันอีกสาเหตุของลอตเตอรี่แพงก็คือหวยโควต้าคนที่ตั้งราคามือแรกคือหวยโควต้าเพราะโควต้าออกก่อนหวยออกวันที่1โควต้าออกวันที่2ราคาโควต้าออกมางวดนี้เปิดมา97หวยมันจะแบ่งเป็น3รอบตอนเช้าออกมาปุ๊บตอนเย็นจะเอาไปเข้าไปรวมชุดพอรวมชุดเสร็จมันจะเป็นหวยย่อยพอหวยย่อยออกมาราคาจะลงจบของโควต้าวันที่4วันที่5เสรีก็จะรวมชุดอีกราคาจะเด้งไปอีกแล้วก็ลงมาอีกอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นของการเช่าบัตรกดเขาก็จะมีการเจรจาเช่าบัตรกดกันปีละ 50,000 ปีละแสนว่าไปทีนี้ลงทุนไปแล้วก็ต้องเอากำไรคืนมันก็ยิ่งอยากจะขายแพงขึ้นไปเรื่อยๆและอีกสาเหตุหนึ่งสาเหตุหลักแล้วผมก็เคยโดนมาด้วยก็คือแก๊งโกงหวยเขาจะไปซื้อลอตเตอรี่ราคาแพงเพื่อมาตกทองซื้อแพงมาขายถูกเขาไปซื้อ90มาขายผม75ตอนแรก10,000ใบผมได้ผมก็เพิ่มเป็น 20,000 30,000 จนไปถึง 650,000 ใบแล้วเขาก็เอาเงินผมไปเลย98ล้านกรณีนี้ก็เป็นสาเหตุหลักอีกสาเหตุหนึ่งจะเห็นว่าสาเหตุทั้งหมดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่คนซื้อเลยอยู่ที่คนขายเพราะคนซื้อไม่ได้กำหนดราคาคนที่กำหนดราคาคือคนที่ มีโควต้าลอตเตอรี่มือแรกลอตเตอรี่ราคาแพงใครได้ประโยชน์สูงสุดครับเราน่าจะเดาใจกันออกคนที่ได้ลอตเตอรี่จากรัฐบาล 70.40 น่ะยิ่งแพงเท่าไหร่เขายิ่งตังได้ตังมากขึ้นเท่านั้นและที่มันเกิดปัญหาที่คนโวยวายกันเนี่ยเพราะมีการโก่งราคาขึ้นไปถึง95 96 บาทคนเดินขายข้างถนนเนี่ยเขารับมาเนี่ยเขาขายได้แค่100ก็ได้กำไร5 บาทเขาก็เริ่มโวยวายว่าขายแพงมันก็เลยเรื่องมันก็เลยยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจริงๆประชาชนน่ะเขาไม่ได้บ่นว่าแพงคนที่บ่นว่าแพงคือคนที่เดินขายกำไรมันน้อยลงเพราะว่าคนที่ได้โควต้ามือแรกเอาเยอะเกินไป70 บาทถ้าเขาเอาเขาขาย95เขาได้25 บาทนะแต่คนเดินขายข้างถนนเนี่ยได้5 บาทอย่างของเราเนี่ยเรากดราคาทุกครั้งเราอยากได้ถูกๆทุกครั้งเพราะว่ามันเป็นต้นทุนลอตเตอรี่ราคาแพงเราก็ยิ่งเสียค่าดอกเบี้ยมากขึ้นเท่านั้นเพราะเราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังไปเอาเราก็ต้องกู้เข้ามา
ขั้นตอนของกองสลากพลัสเราดำเนินการยังไงคะ มีผู้ค้าเอามาให้แล้วก็เราเขาเรียกอะไรมีส่วนต่าง
ผมไม่ได้ระดมครับเขาเอามาขายผมเขาตั้งราคามาเลยเราก็รับราคาได้เราก็ซื้อเขาบอกวันนี้90ผมก็บวก5 บาท
ถ้าสมมติเขามา100เราก็บวก5
ผมไม่รับผมรับสูงสุด97ผมจะขายไม่เกิน100เพราะลอตเตอรี่เราก็รู้ว่าอยู่ราคา100
เท่าไหร่
บาทเราเลิกทำเป็นสายซื่อว่า80เถอะจริงๆอ่ะควรจะไปดูข้างๆสำนักงานสลากที่สนามบินน้ำน่ะข้างๆน่ะไม่ต้องมาถึงออฟฟิศผมหรอกมัน100 บาทอยู่แล้วผมก็เลยยึดหลักนั้นว่าผมจะไม่ขายเกิน100ถ้า97ผมก็จะแบกไว้ที่100 97ได้100ผมก็พอดีอ่ะค่าใช้จ่ายออฟฟิศคือจุดประสงค์ผมอ่ะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมเคยทำลอตเตอรี่80 บาทมาแล้ว6,500,000 ใบผมอยากทำลอตเตอรี่ให้80 บาทให้ได้แต่ตอนนี้ที่ผมทำอยู่ก็คือพยุงราคาให้ราคามันต่ำที่สุดอย่างน้อยลูกค้าที่ซื้อกับผมเนี่ย1เขาจะได้ซื้อลอตเตอรี่ถูกที่สุดลอตเตอรี่รวมชุดไม่แพงเวลาถูกรางวัลไม่โดนโกงแน่นอนเพราะผมเชื่อถือได้เขาเชื่อถือผมแล้วเวลาเขาถูกรางวัลเขาได้รับเต็มไม่โดนหักค่าธรรมเนียม 2% เหมือนเจ้าอื่นเขาทำ
ที่ผ่านมาที่พี่บอกว่าเคยโดนในส่วนของการปรับเปรียบเทียบปรับอะไรไปแล้วเนี่ยมันปรับอยู่ที่หลักเกณฑ์อะไรยังไงคะพี่ที่โดน
ครับ ก็ตามกฎหมายสำนักงานสลากอะครับก็จำหน่ายลอตเตอรี่เกินราคาเนี่ยมีโทษปรับไม่เกิน
ข้อหา
10,000 บาทครับ
การที่ผู้ค้านำสลากมาให้พี่ขายเนี่ยค่ะมันเป็นการผิดเงื่อนไขของกองสลากที่เปลี่ยนมือเปลี่ยนผู้ค้าแบบนี้เรารู้ว่ามันผิดเราก็ยังรับ
ครับ มันผิดเงื่อนไขสัญญากับสำนักงานสลากแต่มันไม่ผิดกฎหมายซึ่งผู้ขายเขายินยอมที่จะมาขายให้เราเราต้องยอมรับกันก่อนว่าผมเป็นผู้ได้รับสลากแล้วผมได้สลากมา500 ใบต่อเดือนผมจะได้รายได้ 9,600 บาทผมถามทุกคนเลยว่า 9,600 บาทคุณพอเลี้ยงครอบครัวไหมมันไม่พอหรอกครับลอตเตอรี่แค่500 ใบสำหรับคนหนึ่งคนที่จะต้องเป็นอาชีพไปเดินขายริมถนนไม่ได้ง่ายนะ500 ใบเขาก็ยินดีที่จะเอามาจำหน่ายเพื่อที่เขาจะได้ไปทำอาชีพอื่นและเอาลอตเตอรี่เป็นรายได้เสริมสัญญาที่สำนักงานทำสลากทำกับเขาอ่ะเขาทำไม่ได้จริงเพราะมันไม่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวเขาได้
แบบนี้พี่มองว่ากองสลากหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังแก้ไขปัญหาเดินผิดทางไหมคะที่มาจดจ้องกับในส่วนของคนที่ขายแพลตฟอร์มออนไลน์มากกว่าที่จะไปดูเจ๊ดูเฮียดูอะไรต่างๆที่ทำให้ราคามันปั่นป่วนจริงๆ
ผมขอพูดตรงนี้เลยครับว่า จริงๆเนี่ยแพลตฟอร์มออนไลน์คือการอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าแล้วผมขอยืนยันว่าสิ่งที่ผมทำประชาชนได้ประโยชน์ประชาชน 20 ล้านคนที่ซื้อลอตเตอรี่ได้ประโยชน์กับเว็บผมมากที่สุดแต่ที่สำนักงานสลากกำลังแก้เนี่ยมาบอกคนได้โควต้าว่าอย่ามาขายแพลตฟอร์มออนไลน์นะสำหรับผมเนี่ยผมอยากให้ท่านไปดูแก๊งโกงหวยพวกรวมชุดยี่ปัวอะไรกันต่างๆนานาที่เป็นคนตั้งราคามากกว่าก็คือหน้าที่ที่มันควรจะเป็นก็คือควรจะไปควบคุมราคาต้นทางเราอยู่ปลายเหตุและเรามีแค่ 4% เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลง 96% ได้อันนี้คือข้อเท็จจริงครับ
ทุกวันนี้พี่มองว่าใครคือผมใช้ว่าไอ้โม่แล้วกันที่อยู่ในกองสลากที่เป็นคนกำหนดราคาที่ก่อนที่หวยมันจะออกมาตามความเนี่ยที่พี่ซื้อ
คนที่รวบลอตเตอรี่ได้มากที่สุดครับก็มีอยู่ไม่กี่คนแต่ผมพูดไม่ได้รวมไปถึงเสรีด้วยเสรีก็คือชาวบ้านคนตั้งราคาเนี่ยราคาแรกออกมาคือโควต้าวันที่2ราคาออกแล้ว
มองว่าเราถูกกลั่นแกล้งไหมคะกับการที่อีกไม่นานจะมีของกองสลากเองก็จะทำแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็เหมือนเราทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้เอาเป็นว่าตอนที่ผมขาย80 บาทมา9 เดือนไม่มีใครคุยกับผมเลยไม่มีใครมาสนใจเลยว่าผมทำถูกต้องนะแล้วทำให้ราคาลอตเตอรี่มันถูกลงเราขายมา6 ล้านกว่าใบไม่มีใครสนใจผมเลยผมถือเป็นสตาร์ทอัพนะไม่ได้ง่ายนะผมมีลูกน้องตอนนี้130 คนผมทำจนโตมาถึงทุกวันนี้พอเรา success พอเราประสบความสำเร็จคนทั้งประเทศรู้จักลอตเตอรี่ออนไลน์ไว้ใจที่จะซื้อสำนักงานสลากกลับจะมาทำแข่งกับเราทั้งที่เป็นรัฐวิสาหกิจทำไมเขาไม่เรียกเราไปคุยทำไมเขาไม่เรียกเราไปช่วยเขา
เมื่อกี้ท่านเศรษฐพลบอกว่าในฐานะที่ทางคุณน็อตเป็นภาคเอกชนมีอะไรที่จะเสนอหรือว่าเขาจะเข้าไปช่วยแก้ปัญหากับเขาได้หรือว่าเข้าไปอย่างแบบถูกวิธีอะไรแบบนี้ครับ
เราอยากถูกกฎหมายอยู่แล้วครับเราอยากทำธุรกิจให้มันถูกต้องในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งเราอยากให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้เราลงทุนมาเยอะแล้วกับตรงนี้มันมีแพลตฟอร์มหนึ่งที่ผมคิดไว้ตั้งแต่ต้นก็คือให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้โควต้าเนี่ยแล้วเขาขายยากอ่ะมาฝากกับเราสิเราให้เขา5 บาทเราเอา4 บาทขาย80คนได้โควต้าได้ประโยชน์ประชาชนได้ประโยชน์เราได้ค่าดำเนินการลอตเตอรี่80 บาทสำนักงานสลากก็ได้ประโยชน์นี่คือสิ่งที่สามารถทำได้เลยโดยไม่ต้องรอออกกฎหมายแค่เปลี่ยนกฎสำนักงานสลากว่าเอาเราเข้าไปทำให้ถูกต้องซะแล้วก็เปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเอาลอตเตอรี่มา register กับเราเรายินดีวิ่งไปรับลอตเตอรี่กับประชาชนเราวิ่งไปรับมาเราสแกนเราเก็บไปให้เราจ่ายรางวัลให้เราทำให้ทุกอย่างคนที่ได้โควต้า5 ใบเขาก็เอาเงินไปเขาก็ไปทำอาชีพอื่นรัฐบาลสามารถคุมลอตเตอรี่80 บาทได้ทันทีพรุ่งนี้เลยมันมี solution หลายอย่างที่เราออกแบบไว้แล้วเราก็เตรียมระบบไว้ให้พร้อม
คุณน็อตพูดวิธีการมันเหมือนง่ายแต่ทำไมทางภาครัฐกลับดำเนินการไม่ได้เพราะว่ามันมีขบวนการหรือมันมีอะไรแทรกแซงอยู่ในของขั้นตอนพวกนี้
ไอ้วิธีของผมมันก็เหมือนขายฝันอะสมมุติว่าผมบอกผมรับซื้อ75ข้างนอกรับซื้อ90คุณขายไหนอะโมเดลผมทำได้ล่ะประชาชนจะมาขายกับผมไหมว่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าสมมุติว่าการตรวจสอบมันเข้มข้นไปตรวจสอบว่าถ้าสมมุติว่าคุณไปขายแพงแล้วยึดเยอะอะไรเงี้ยไม่มีใครอยากทำผิดหรอกครับคนที่ค้าสลากได้มา5 เล่มเขาก็ไม่อยากทำผิดถ้ามันมีช่องทางที่ถูกต้องให้เขาเปิดโอกาสให้เขา แล้วมันง่ายสำหรับประชาชนทั้งเขาแล้วก็คนซื้อเขาก็อยากทำ
กังวลใจว่าจะต้องโดนจะต้องมีการปิดตัวชั่วคราวเหมือนมังกรฟ้าไหมคะ
ถ้ายังไม่พบการกระทำความผิดผมยังจะเปิดขายอยู่ครับอย่างวันนี้ผมต้องเปิดขายแน่นอนเพราะว่าเรารับลอตเตอรี่มาแล้วแล้วมีลูกค้าในระบบที่ซื้อกับเราอยู่ตอนนี้เรามีลูกค้า1 ล้านคนผมห่วงอย่างเดียวว่าถ้าผมปิด วันนี้ผมปิดงวดหน้าผมปิดลูกค้าก็ต้องกลับไปซื้อ100 110 120 150เหมือนเดิมลูกค้าผมสนับสนุนผมมา1 ปีผมจะทิ้งเขาหรออย่างทุกวันนี้ลูกค้าซื้อชุด5ใบไม่ถึง500แต่ถ้าผมปิดปุ๊บเขาต้องซื้อ800 9ใบ 2,200 ส่งฟรี10ใบ 1,700 8ใบ 2,000 10ใบ 2,600 อันนี้ประกาศขายทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ14 15ใบดูครับถ้าผมปิดตัวลงลูกค้าผมต้องไปซื้อราคาแบบนี้หรอผมก็อยากจะคุยกับลูกค้าผมอยากจะอยู่กับลูกค้าผมครับเพราะว่าผมผ่านมา1 ปีผมก็อยู่กับลูกค้าผมมา
ได้เตรียมทีมกฎหมายหรือว่าเตรียม
ทนาย
ทนายอะไรแบบ
เรามีทีมกฎหมายตั้งแต่เริ่มเปิดบริษัทครับเพราะเรารู้ว่าเราทำในสิ่งที่ยังไม่เคยมีในประเทศไทยเรารู้ว่าเราโดนแรงเสียดทานมากมายอยู่แล้วผมเปิดออฟฟิศไม่ถึงเดือนผมโดนปอท.ลงยกคอมพิวเตอร์เราไปตรวจสอบแต่ตรงนั้นเราก็ผ่านมาได้ว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์และไม่ใช่นะแล้วเราก็โดนเขามาตรวจสอบอยู่เรื่อยๆคือเราผ่านมรสุมมาปีแล้วครับ เราต้องมีทีมกฎหมาย
ดูเหมือนว่าชื่อของกองสลากอะครับเมื่อสักครู่ทางตำรวจก็ยังติดใจคือก่อนหน้านี้เคยเป็นประเด็นมารอบนึงแล้ว ยังยืนยันอยู่ว่าก็คือจะยังใช้ชื่อกองสลาก
กองสลากไม่มีนะครับเรามีแต่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกองสลากคือคำที่นักข่าวหรือว่าประชาชนเรียกและในฐานะที่ผมเป็นนักการตลาดอาชีพจริงๆผมเป็นนักการตลาดเนาะ
ครับ
ผมจะเปิดเว็บขายลอตเตอรี่ผมจะตั้งชื่ออะไรที่ฟังแล้วแม่งลอตเตอรี่แน่นอนไม่ใช่หวยใต้ดินผมก็เลยไปคิดถึงคำว่ากองสลาก .com แล้วผมก็จดกองสลาก .com ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นกองสลากพลัสมันก็ห่างกับสำนักงานสลากพอสมควรแล้วครับส่วนใหญ่ในประเทศนี้รู้แล้วว่าเราไม่ใช่สำนักงานสลากครับ
สุดท้ายแล้วอยากจะบอกอะไรกับสังคมเกี่ยวกับ การขายหวยการแก้ปัญหาหวยราคาแพง
การแก้ปัญหาหวยราคาแพงนะครับมันไม่ได้ยากแต่ว่าเราต้องยอมรับปัญหาที่มีก่อนเราไม่เคยพูดถึงปัญหาเลยเราจะบอกว่าตรวจไม่เจอไม่พบลอตเตอรี่ไม่มีเกินราคาพอไม่เจอปัญหาเราจะไม่แก้เมื่อกี้ท่านดร.เศรษฐกลบอกแล้วว่าเดี๋ยวอีก 3-4 วันจะเรียกผมเข้ากรรมาธิการเพื่อไปชี้แจงผมยินดีที่จะให้ข้อมูลทุกอย่างที่เป็นปัญหาจริงๆทั้งหมดท่านมีอำนาจเต็มในการแก้ไขผมก็หวังว่าท่านจะฟังต้นเหตุสาเหตุและปัญหาทั้งหมดและเริ่มรื้อกันใหม่ตรงนั้นผมว่าน่าจะแก้ปัญหาลอตเตอรี่เกินราคาได้ครับก็คือถ้าบอกผมว่าผมเป็นต้นเหตุของหวยแพงก็จะบอกว่าเชิญเข้าทุกท่านเข้าไปซื้อในเว็บ ท่านจะรู้ว่าถูกที่สุดในประเทศไทย
มันมีรายงานมาว่าพี่สนิทกับนักการเมืองคนนึงเลยรู้ช่องทางรู้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ผมขายวันแรกเนี่ยผมโดนทุกอย่างไม่รู้จักใครเลยครับไม่รู้จักใครเลยผมแค่นักการตลาดทางอินเทอร์เน็ตและเห็นช่องทางการทำงานผมก็คุยกับโปรแกรมเมอร์ให้ทำแพลตฟอร์มกันดีกว่าว่ะแล้วก็ทำแล้วก็โดนโกงแล้วถ้าผมสนิทผมจะโดนโกงไหมอ่ะ
งวดแรกที่ทำที่โดนโกง
ประมาณกลางปี 64 มีข่าวว่าตามอีจันตาม The Voice ก็มาสัมภาษณ์เราไปอยู่ แล้วผมก็ทำรายการ CEO เปรี้ยวตีน เพื่อแฉวงการลอตเตอรี่ วงการโกงหวยเนี่ย อยู่ 6-7 EP ไปหาดูได้ครับ จะรู้เรื่องนี้ลึกๆ
ส่วนตัวพี่ก็คิดว่าจะแก้ได้ไหมเขาพยายามแก้มาเป็น10 กว่าปีแล้วเนี่ย
มันอยู่ที่อำนาจเต็มอยู่ที่ใคร ถ้าอำนาจเต็มอยู่ที่ท่าน
ว่า
อนุชา และท่านอนุชาอยากแก้ แก้ได้
ทำไมพี่ถึงมองว่าตัวเองเป็นสตาร์ทอัพอะพี่
ก็ผมเริ่มจากศูนย์ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย การทำงานเว็บลอตเตอรี่ออนไลน์ไม่ใช่ง่ายนะ ยากมากนะ ระบบใหญ่มาก สินค้าเราคือ1 ต่อ 1 สมมติว่าผมขายน้ำยาปรับผ้านุ่ม1,000 ขวด มันจะมีรูปรูปเดียว แต่ถ้าผมลอตเตอรี่ 1,000 ใบ จะมีลอตเตอรี่อยู่1,000 item ลูกค้าเข้าเว็บผมแสนกว่าคนเว็บผมไม่ล่ม
พี่แตกต่างจากมังกรฟ้าที่บอกอะไรนะ business to customer มันแตกต่างกัน
ก็อย่างสมมุติว่า พี่จะเข้าซื้อลอตเตอรี่ของมังกรฟ้าเนี่ยพี่จะต้องมีตัวแทน จะต้องระบุตัวแทนว่าซื้อต่อจากใคร มังกรฟ้าเขาจะคุยกับตัวแทนเขาไม่ขายกับลูกค้าโดยตรง แต่ของผมพี่สามารถสมัครแล้วก็ซื้อกับผมได้เลย
พี่นะแต่ก่อนเราเป็นกองสลาก .com นะเท่าที่หนูจำไม่ผิดทำไมเราเปลี่ยนเป็นกองสลากพลัสเพราะว่าตอนนั้นมีปัญหา
ผมหาลอตเตอรี่ 80 บาทไม่ได้ครับ แล้วชื่อกองสลาก .com คือมันคือความภูมิใจหนึ่งของผมที่ผมสามารถทำลอตเตอรี่ 80 บาทได้ในประเทศไทยที่ไม่มีใครทำได้เลย ผมก็เลยอยากจะรักษาชื่อนั้นไว้เผื่อสักวันหนึ่งผมได้ลอตเตอรี่ต่ำกว่า 80 ผมอยากจะเปิดกองสลาก .com อีกนั่นคือเป้าหมายในชีวิตผม